พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสมาชิกองค์หนึ่งในพระผู้เป็นเจ้าสามพระองค์ พระองค์ทรงเป็นรูปกายที่เป็นวิญญาณ พระบิดาทรงมีพระวรกายเป็นเนื้อหนังและกระดูกสัมผัสได้ดังของมนุษย์ พระบุตรก็เช่นกัน แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ทรงมีพระวรกายเป็นเนื้อหนังและกระดูก แต่เป็นรูปกายที่เป็นวิญญาณ หากไม่เป็นเช่นนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตในพวกเราไม่ได้ บุคคลหนึ่งจะได้รับการนำทางจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพียงชั่วคราว ถ้าไม่ได้รับของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่างไรก็ดีการนำทางจะไม่ต่อเนื่อง เว้นแต่บุคคลนั้นจะได้รับบัพติศมาและรับการวางมือมอบของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลังจากได้รับบัพติศมาเขาจะได้รับการยืนยันเป็นสมาชิกของศาสนจักรและได้รับของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการวางมือ พระเจ้าตรัสว่า และผู้ใดที่มีศรัทธาเจ้าจะยืนยันในศาสนจักรของเราโดยการวางมือและเราจะประสาทของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่พวกเขา โดยปกติพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสื่อสารกับเราอย่างเงียบๆ เรามักเรียกอิทธิพลของพระองค์ว่าเสียงสงบแผ่วเบา ประธานบอยเคเพกเกอร์อธิบายว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสด้วยสุรเสียงที่ท่านรู้สึกมากกว่าที่ท่านได้ยิน ขณะที่เราพูดถึงการฟังสุรเสียงส่วนใหญ่แล้วเรามักหมายถึงการกระตุ้นเตือนทางวิญญาณโดยพูดว่าฉันมีความรู้สึก ท่านกล่าวต่อไปว่าสุรเสียงของพระวิญญาณตรัสอย่างแผ่วเบาโดยกระตุ้นเตือนว่าท่านจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรหรืออาจจะเตือนของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของประทานประเสริฐสุดประการหนึ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้เรา โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะรู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนม์อยู่ พระเยซูคือพระคริสต์และศาสนจักรของพระองค์ได้รับการฟื้นฟูบนแผ่นดินโลก เราจะได้รับการกระตุ้นเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อบอกทุกสิ่งที่เราควรทำ